สวัสดีครับกับรายการลองเบิงครับวันนี้ครับสิมาลองเฮ็ดไก่สิมาถอนขนไก่ให้พี่น้องเบิงเด้อว่าถอนขนไก่ถอนยังไง ไม่ต้องใช้เตาแก๊สนะครับ นี่เราใช้เตาถ่าน แล้วก็ ทรัพยากรธรรมชาติทั้งนั้นครับ เราใช้ไม้ฟืน นะครับ นี่รู้จักไม้ฟืนไหมครับ ไม้ฟืนก็เป็นกองไม้ที่เราหาได้ทั่วไปเนี่ยแหละครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาทำการถอนขน ใครไม่เคยถอนนะฮะดูตัวอย่างพวกเราได้นะครับ อันนี้ก็คือการต้มน้ำฮ้อนนะฮะต้มน้ำฮ้อนให้มันเดือดปุดๆก่อนนะฮะ แล้วก็เอาหัวไก่ซุกลงไปนะครับ แล้วเราค่อยมาถอนขนมันนะฮะ อย่ารีบถอนมันจะร้อนไปนิดนึงนะครับ นี่เดี๋ยวมาเบิ่งครับ อันนี้ เป็นไก่ไข่ครับ แต่ว่ามันไข่เบิดแล้วนะครับ ไข่หมดแล้ว เราก็เอามา ทำทานนะครับ ทำทานครับ อันนี้ครับ ตอนนี้นะรอน้ำเดือดครับ ผมเป็นคนอีสานครับแต่ว่าเมื่อนี้มาอยู่กับผู้บ่าวครับบ่าวเหลิมครับบ่าวเหลิมบ่าวเหลิมเป็นคนใต้นะครับ แต่ทำกับข้าวนี่กินได้หมดนะครับ กับข้าวอีสานก็ทำได้นี่นะครับ นี่พี่เหลิมนะครับถอดเสื้อเบิดครับเพราะว่ามันสิเปลี่ยน <laughs> มันสิเปลี่ยนครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกจะคู่ครับ อีกจะข้าวครับ ดีครับ มาดูกับผมกับอนายกันตรึมอารมณ์ดีครับกับเมนูบ้านๆครับ อาหารบ้านๆมื้อนี้ครับเฮ็ด ไก่ใต้น้ำแต่ทีนี้ หม้อ ไม่เอื้ออำนวย เรามาพลิกแพลงครับ ดูว่ามันจะได้รสชาติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นี่ฮะไก่ใต้น้ำอยู่ในนี้นะครับ นี่เปิดฝานะครับ เบาเลิมครับฟ้ามเป็นไงครับ หอมทะลุจอเหมือนเดิมครับ เตรียมตัวเด้อครับข้าวแซ่บๆเนี่ย ตอนนี้เราจะรอให้น้ำมันแค่น เราจะรอให้น้ำมันแห้งนะฮะ แล้วเราค่อยมาดูกันว่ามันจะรสชาติเนี่ยมันจะสุดยอดปานใดนะครับ เป็นไงครับชัดเจนเลยวันนี้ครับ นี่โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะครับ นี่ก็เครื่องก็มีนี่ครับ กะเพราตาม สวนนะฮะนู่นเราไปเด็ดมาจากนู้นครับนี่พืชผักผลไม้นี่เด็ดนี่เลย เพราะว่ามันมีแต่ธรรมชาติ ไม่น่าเชื่อเลยสาหร่ายธรรมชาติเยอะขนาดนี้อันนู้นลาวผ้าดีกว่า <laughs> นู่นครับใบมะกรูดพุ่มใหญ่ๆนู่นนะนี่ครับดูทีมงาน
นี่คือพริกแกงแสนตุ้งที่ไม่มีหอม
อันนี้ มันใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทีมงานครับกำลังเพิ่งมาถึงนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ กับอาหารการกินบ้านๆครับนี่พี่เอนะครับ ไม่ใช่เอเย่นนะครับพี่เอนี่เป็นคนใจกว้างนะฮะ คนใจกว้างอย่างกับน้ำทะเล
แล้วเค็ม
<laughs> กว้างกว้างแหมเล่นกันไป เอานี่เรามาดูนี่เรามาดูนี่นี่นะครับ ดูในหม้อไอ้เท่เนี่ยเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เดือดปุดๆเลยทีเดียวเชียว โอ้ซาร่าไม่น่าเชื่อมันน่าทานมากเลยโอ้โห เอาครับเอมาดูตอนจบมาดูตอนเสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวสิเปิดหม้อให้เบิ่งเด้อสุพี่สุน้อง เบิ่งเพีย นี่ครับบทสรุปของไก่คั่วขี้เมานะครับ อยู่นี่ เรามาสรุปกันเรามาดูกัน ตอนนี้อยู่ที่สวนแล้วนะฮะนี่ไง เหลือแต่ขาละ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ทีเดียวเชียว ที่เหลือก็นู่นครับ นี่ที่เหลือครับบรรยากาศดีครับวันนี้มาอยู่ในสวนนะครับ สวนก็อยู่ที่นวมินทร์24ก็กำลังเผาไฟไม่มีอะไรย่างครับ ไล่ยุง <laughs> กับเบาเหลิมครับ ฝากไว้ด้วยครับ ติดตามกด ติดตาม กด subscribe นี่ กดอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะ <laughs>